สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนภัสรา ชัยพิทักษ์ค่ะ รหัสนิสิต 65012411019 มาจากเอกศิลปะการละครค่ะ วันนี้นะคะจะมา present โปรเจกต์เรื่อง K-pop Thai Remix ค่ะ โดยคอนเซปต์นะคะจะเป็น Fusion Shock ค่ะ Zone Beat แล้วก็ Bangkok Bass ค่ะ คือการที่เรานะคะเน้นไปที่การผสมผสานทำนองเพลงนะคะ หรือว่าเอาดนตรีเนี่ยมา remix เพลงกันค่ะ ซึ่งจะทำให้แฟนคลับหรือว่าผู้ชมนะคะคนฟังนั้นชื่นชอบแล้วก็รู้สึกว่ามีอะไรแปลกใหม่ค่ะ ค่ะก็สำหรับทีมนะคะก็จะเป็น Dichotomy นะคะ and Dynamic Harmony นะคะ ซึ่งจะเป็นเน้นการเปรียบเทียบความแตกต่างของสองวงการเพลงค่ะ ให้การรวมตัวนี้มันมีความสร้างสรรค์มากขึ้นนะคะ หนูได้ inspiration นะคะมาจาก TikTok ค่ะ ซึ่งหนูเนี่ยปัดไปเจอโปรดิวเซอร์ท่านหนึ่งนะคะ เขาได้เอาเพลง Cortis มา remix เข้ากับทำนองเพลงไทยนะคะ ซึ่งทำให้คลิปเนี้ยไวรัลขึ้นมาค่ะ แล้วก็มีผู้คนสนใจมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวหนูหนูก็สนใจมากๆค่ะเลยอยากจะทำการแสดงที่เป็นเพลง K-pop นะคะ แต่ว่ามีไทย remix เข้ามานะคะ ตัวอย่างนะคะ
내 티, my books, my jeans, my nun, my fish, 내 ducks, 내 jokes, 내 jokes, go what's up, all day, what's up, what make famous, I call it for sure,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  let's go, let's show.
Presentation นะคะก็คือหนูอยากจะเผยแพร่ลงโซเชียลมีเดียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok YouTube หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ แล้วก็การแสดงเนี่ยหนูอยากจะสามารถแสดงได้ที่พื้นที่ต่างๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเวทีarena นะคะ หรือว่าจะเป็นเวทีใหญ่ที่สามารถจัดคอนเสิร์ตได้ค่ะ แล้วก็อยากจะใช้ดนตรีนะคะ ก็คือคุยกับทางโปรดิวเซอร์ค่ะ ให้เขา mix เพลงมาให้คนดูรู้สึกแล้วก็รู้สึกตื่นเต้น มีความรู้สึกแปลกใหม่ของวงการเพลงค่ะ การแสดงนะคะก็อยากจะให้การแสดงเนี่ยราวๆ3ชั่วโมงค่ะเป็นในรูปแบบของคอนเสิร์ตนะคะ ส่วนวงที่หนูสนใจที่อยากจะให้เขาลองทำ K-pop and Thai Remix นี้นะคะ ก็คือวงพาวค่ะ เพราะว่าวงพาวเนี่ยจะมีสมาชิกทั้งหมด 5 คนค่ะ ซึ่งที่หนูอยากให้วงพาวเนี่ยลองทำแบบนี้ เพราะว่าหนึ่งในสมาชิกนะคะเป็นคนไทยค่ะ ซึ่งเขาชื่อยอดค่ะ เขาเคยเป็นนักแสดงนะคะที่ดังมากๆนะคะ ซึ่งยอดนะคะได้รับบทเป็นวันเฉลิมในเรื่องทองนาเก้าค่ะ Objective นะคะที่หนูต้องการก็คือ เพื่อสร้างแนวเพลงลูกผสมค่ะ ให้มันมีเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็พิสูจน์ว่าโปรดิวเซอร์ของคนไทยเนี่ยก็สามารถ mix เพลง เอ้ยไม่เอาใหม่ เพื่อสร้างแนวเพลงลูกผสมนะคะให้มีเอกลักษณ์ค่ะแล้วก็พิสูจน์ว่าศักยภาพของโปรดิวเซอร์คนไทยนะคะเขามีศักยภาพที่สูงมากค่ะ แล้วก็อยากจะเข้าถึงด้านการตลาดค่ะและการเข้าถึงในการโปรโมท ผ่านทางแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ แล้วก็3ค่ะเกี่ยวกับกลยุทธ์แล้วก็วัฒนธรรมค่ะเพื่อยกระดับซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยนะคะ โดย Target เนี่ยจะเข้าได้ทุกเพศทุกวัยอะค่ะแล้วก็ผู้ที่สนใจในด้านดนตรีแล้วก็ด้านโปรดิวเซอร์นะคะแล้วก็กลุ่มผู้สร้างสรรค์แล้วก็ทีม cover dance ค่ะที่เขาอยากจะลอง เต้น K-pop ที่มีไทย remix เข้ามานะคะแล้วก็ค่ายเพลงเอเจนซี่ของเกาหลีแล้วก็ประเทศไทยค่ะภาครัฐและหน่วยงานซอฟต์พาวเวอร์นะคะแล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือผู้จัดอีเวนต์แล้วก็สปอนเซอร์ที่สนใจค่ะ โดย location นะคะที่เอาใหม่ โดย location นะคะที่หนูสนใจอยากจะนำ K-pop Thai Remix เนี่ยไปแสดงนะคะก็จะมี 1 ค่ะ Coachella Stage ค่ะเป็นงานเกี่ยวกับงาน ดนตรีงานเพลงนะคะที่ใหญ่มากๆค่ะแล้วก็2นะคะแสดงอยู่ที่ราชมังคลากีฬาสถานค่ะ3นะคะก็คือโกเชโอสกายโดมนะคะเป็นเวทีอยู่ที่เกาหลีใต้ค่ะ โดย Management นะคะหนูจะมีทั้งหมดจะมีทีมผู้สร้างนะคะก็จะมีบริษัทนะคะโปรดิวเซอร์ผู้ออกแบบท่าเต้นผู้ออกแบบ MV แล้วก็ผู้กำกับศิลปินค่ะ การวางแผนนะคะก็คือจะอัดเพลงนะคะประมาณ2อาทิตย์ค่ะ ซ้อมประมาณ3เดือนนะคะถ่ายทำ MV เนี่ยประมาณ3อาทิตย์แล้วก็แสดงคอนเสิร์ตอีกประมาณ2วันในแต่ละประเทศนะคะ งบประมาณเนี่ยก็จะเป็นค่าชุดนะคะค่าสตูดิโอแล้วก็จะเป็นค่าตัวของตัวศิลปินค่ะ ค่ะ แล้วก็จะ การโปรโมทนะคะเราจะมีการโปรโมทผ่านโซเชียลมีเดียเป็นสัดส่วนใหญ่ค่ะ Expense and Benefit Expense and Benefit นะคะก็จะมี ไทย K Fashion นะ Fusion นะคะที่ได้รับการยอมรับจากผู้ชมค่ะแล้วก็เป็นการได้ขยายฐานแฟนคลับด้วยแล้วก็ได้สร้างความน่าเชื่อถือนะคะและสร้างภาพลักษณ์องค์กรที่มันแบบว่ามืออาชีพแล้วก็ใหม่ค่ะ แล้วก็จะได้นำไปสู่การ ร่วมมือกับศิลปินแล้วก็ค่ายเพลงระดับโลกนะคะ ได้พบแล้วก็ได้พบเห็นอะไรใหม่ๆในวงการ K-pop แล้วก็วงการ T-pop ค่ะที่มันไม่เคยมีมาก่อนนะคะ แล้วก็ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนรุ่นใหม่นะคะที่เขาต้องการความท้าทายแล้วก็ปลุกพลังนะคะเหล่าโปรดิวเซอร์นะคะที่จะกล้าผสมผสานเพลงไทยอะไรแบบเข้ากับเพลง K-pop หรือว่าเพลงแนวอื่นๆสากลอะไรแบบเนี้ยค่ะ PS มันว่า Pestel นะคะก็จะมี ห้ารัฐบาลนะคะ หากรัฐบาลนะคะสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยการผสมผสานเนื้อเพลงไทยกับเกาหลีเนี่ย อาจจะได้รับเงินทุนนะคะ แล้วก็ได้รับการส่งเสริมจากเวทีของต่างประเทศค่ะ Economic นะคะก็จะมี หากต้องการที่จะจ้างโปรดิวเซอร์ชาวเกาหลีเนี่ยหรือว่าจะซื้อลิขสิทธิ์อัตราการแลกเปลี่ยนอาจจะส่งผลต่อทุนได้ค่ะ โซเชียลนะคะด้วยความที่ว่าสังคมไทยเนี่ยเปิดใจต่อการผสมผสานวัฒนธรรมไทยนะคะกับเพลง K-pop เนี่ย อาจจะทำให้ วงการ K-pop นะคะมีอะไรที่มันแปลกใหม่มากๆค่ะ หรืออาจจะนำวงการ K-pop เนี่ยมาผสมผสานเข้ากับหมอลำได้นะคะ Technological นั่นคือการเข้าถึงซอฟต์แวร์และเครื่องมือ AI ค่ะ ช่วยให้โปรดิวเซอร์เนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยสามารถสร้างสรรค์ผลงาน แล้วก็เพลงได้คุณภาพที่สูงได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ Environmental ก็คือการแสดง Remix ที่มักมี ระดับที่เสียงดังในพื้นที่ชุมชนนะคะ Legal เรียอะไรวะ อันนี้มันคืออะไร Legal Legal นะคะ หากมีการเชิญศิลปิน K-pop เนี่ยมาร่วมงานตามเวทีต่างๆนะคะ ก็อาจจะต้องทำตามกฎหมายของทางค่ายเขานะคะ อย่างเคร่งครัดเลยค่ะ ขอจบการ present เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ